สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
พ่อเคนครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่มีเส้นฝันแม่นครับ งวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับคุณพ่อคือเฮียนแต่ครับ
อืม
อุ้ยขนคิงลูกจาบหยาบเลย FC
อืม
เว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับเรื่องเล่าวมันเป็นแนวไหนเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางนี่ครับ
เออ คือว่าน่ะบ่เพิ่นก็ฝันนี่ล่ะกันเพิ่น ให้มันก็ได้เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้เนาะ
ครับ
แนวก็อาศัยเพิ่นสิหูแก้วตาทิพย์นะ
ครับ
อัน ลางเที่ยมันก็ให้เป็นปัญหามาลางเที่ยมันก็ให้อัน เอาให้เฮามาแปลเอาน่ะนะ
ครับ
เออบ่ให้เป็นตนเป็นโตมาได
ครับ
เออ
เป็นเจ้าที่อยู่ตรงหน้านี่เนาะครับเนาะ
<coughs> เออ
ครับผมคุณพ่อยังเยี่ยงออกมานี่จักหน่อยนะ
อยู่นี่ล่ะ อยู่
เออให้เพิ่นเห็นอะไรนี่ล่ะ
เออ เชิญเพิ่นมาอยู่นี่
ครับ
บ้านก็อาศัยไฟเพิงเพิ่น
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิปรากฏให้จั่งใดฝันจั่งใด
บาดนี้เพิ่นมาปรากฏแนวใดครับวันที่2นี่ครับ
คืนนี้กำลังกินข้าวอยู่
ครับ
กำลังกินข้าวอยู่กับลูกสาวอยู่เถียงหลังนั่น
ครับ
บ้านนี้ยายเพิ่นก็มันร้อนแฮงเพิ่นเอาสาดไปปุยพุ่นเพิ่นเมา
ครับ ครับ
เออเมาเพิ่นก็เว้ามาลงมาเสงไปของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เออ เอาไปมันแตกตุ้มขึ้นโลดเลย
อิหยังครับแตก
อ้าคือมันแตกแบบไรเออละหุงหมดทีบเลยเป็นสีเขียว
โอ้แตกแสงแตกแสง
เออออกแสงแตกตุ่มโลด
อันนี้เห็นหรือฝันครับ
เห็นกับหูกับตาบ่ได้นอนนี่หยังเลยเดี๋ยวนี้
เห็นเลย
เออ
ครับ
แล้วก็ลุกมาลงโกงเชงกันคือกันถามแล้ว
อืมแสงแตกอยู่กลางไร่นา
เออไผได้ยิงกูไผได้ยิงกูแล้ววะ
ครับ
คนเมาตัวเมาก็มาด้วยกล้วยขวางลุกขึ้นเลย
ครับ
ขึ้นกับหูกับตาเลยน่ะ
อืม แสงใหญ่เลยบ่ครับนี่
มันก็บ่ใหญ่แต่ว่าสิหลังพร้อมหลังพัว
โอ
โลด้
ครับ
พัวคือไฟช็อตกันนี่ล่ะ
อื มๆๆ
มันบ่มีไฟช็อตไส
ครับ
บังเอิญเรานอนอยู่พุ่นก็ช็อตอยู่พุ่น
ครับ
พออยู่นี่ก็มันก็แตกอยู่นี่มันนั่งกินข้าวกับลูก
ครับ ครับผม ครับ
เออ เพิ่นจนบ่กล้านอนละ เพิ่นก็ขึ้นมานอนเฮียนไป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 ขึ้นมา
ครับ
บ่ได้หรอก คนยิงกูเพิ่นว่า
ครับ
เออเขาก็นอนที่นี้ มันบ่มีไผมาใกล้เขาว่าเรียนแจ้งคือจังเว้นนี่
ครับ
ไผสิมาใกล้มาทัด
ครับ
เฮาก็บ่ได้อิจฉาผู้ใดเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ ก็ได้นอนนี่ผู้เดียว
เป็น ครับ เป็นแสงหยังล่ะคุณพ่อ
แสงมันเดี๋ยวออกสีเขียว
สีเขียวเป็นอาจสิเป็น
สีเขียว
ตกลงมาจากฟ้าบ่ครับสีเขียว
เฮ้อแตกอยู่กับมันมองนอนไว้เลยอ่ะ
โอ้แตกอยู่กับที่ตรงหน้าที่ดินเลย
เออ เออ อยู่หันก็แตกอยู่กับบันหันหันน่ะ
ครับ
มองกูนั่น
โอ้แตกหลายหลายหม้องที่นี่ครับ
สองมอง
สองหม้อง
เออ
โอ้ครับ
แตกพัวอยู่นี่ก็ไปแตกพัวอยู่พุ่นบัดนี้
ครับ
สองหมอง แล้วก็ลุกโค้งแข้งนะว่า ไผยิงกูไผยิงกูเพิ่นว่า
ครับ เอาครับ FC เนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ
เป็นตาเงือดเนาะ เงือดอยู่เมื่อคืนนี่ สังหรณ์หลายเติบอยู่
ครับ เจ้าที่เพิ่นแห้งเนาะครับ
นี่ล่ะ แห้งเติบอยู่ เพราะว่าเราเมาเหล้าเราเว้าไปตัวทีบตัวแดน
ครับบัดนี้ตัวเลขล่ะครับคุณพ่อ
เว้า ฮะ
มีเลขบ่เห็นเลขบ่
บ่บ่
บ่เห็นเลข
บ่
อืมบ่เห็นเลข
ก็บ่เห็นอิหยังเห็นแต่แสงนี่ล่ะมันแตก
เห็นแต่แสงแตกสองหน่วย
เออ
ครับ
บ้านก็เลย ส่งเพิ่นขึ้นเมื่อบาดนี้
ครับ
เพิ่นเมา
เอาใจเย็นๆเนาะครับ FC
ย้านเพิ่นเมื่อบ่ฮอดเรือนก็นำขึ้นไป นำขึ้นไปเพิ่นฮอดเรือนแล้วอัดประตูไว้แล้วก็ เขาก็ลงมาผู้เดียว
ครับ
เออก็มานอนอยู่นี้
มานอนอยู่กระต๊อบนี่อีก
เออ เออนอนอยู่จังแจ้งจังป้างนั่นแหละ
ครับ
นอนอยู่ผู้เดียว
ครับ
ก็บ่มีหยังมาใกล้เลยล่ะ
ก็บ่มีหยังมาใกล้
บ่
ได้เลขมาแต่ไสครับผมยินข่าวว่ามาได้เลข
ไอ้
เลขนั่นนะ
เลขบ่
ครับครับผม
ก็ ฝันนี่ล่ะเพิ่นเข้ามาหานี่ล่ะ
โอ้เพิ่นมาหาอีกครับครับครับ
เออ ฝัน เมื่อคืนนี่มันแนว คนอะ จิตใจยังบ่เที่ยงปานใดนะ
ครับผมครับ
เออ
อืม
วุ่นวายแน่ครอบครัวแน่ก็ปานนั้น
ครับ
ฝันว่าจังซี่บาดนี้ฝันเห็นเด็กน้อย มาหาผู้หนึ่ง
ครับ
มาหาผู้หนึ่ง บาดนี้เพิ่นก็มานั่งอยู่อันเรือนหลังนั้นน่ะ
ครับ
เออพอนอนหลังนี้
ครับ
มานั่ง ก็บ่ได้ว่าอีหยังก็ว่า เออมาหยังว่ามาถามเพิ่นน่ะ โอ้มาซื่อๆมาเล่นซื่อๆเพิ่นว่า
ครับ
มาจักคน มาผู้หนึ่ง เออ ผู้ที่สองว่ามีบ่ มีอยู่
ครับ
เออมานำกันผู้ที่สองบาดนี้มันไปไสคือบ่มานำกันก็เลยว่า
ครับผม
โอ้ ลงน้ำอาบน้ำมันร้อนเพิ่นว่า
ครับ
บาดคือบ่นำเอากันบ่มันตกน้ำน่ะบ่ก็เลยว่า
ครับ
ความปานนั้นคือบ่นำเอิ้นเอากันมาว่า
ครับผม
บาดบ่นำหรอกเพิ่นว่ามันเสียล่ะเพิ่นว่า
ครับ
มันเสียแล้วห้อยมานำกันจังไดมันเสียก็สินำหากันตัวก็เลยว่า
ครับผมแม่นๆครับ
ให้มัน เสียละศูนย์แล้วเพิ่นว่าบาด
ศูนย์แล้ว
เออศูนย์ไปแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
มันเว้าจังซี่ได้
ครับ
มาผู้ มันที่แรกมันบ้านมาผู้เดียวถามไปถามมาว่ามานำกันสองคน
ครับ
แต่ว่ามันลงอาบน้ำ
ครับ
คือบ่นำเอากันมาว่ะ
ครับ
บ่นำหรอกมันว่า มันคือจังมันบ่ฮักกันน่ะนะ
ครับผม
เออ ว่า เอาไว้มา เอาไปนำเอากันตัวแต่มันตกน้ำตายน้ำว่ะ
ครับ
บ่มันสวนนั่นล่ะมันว่า
มันศูนย์แล้ว
มันสูญแล้วมันว่า
ครับ
มันเว้าจั่งซี้
ครับ
เด็กน้อย จังว่า
สิเป็นเลขตัวใดล่ะครับคุณพ่อบาดนี้
จังว่าติล่ะ มันก็สิ เลขก็เลขต่ำๆแล้วคันแนวนี่
ครับ
01 02ไว้บ่
01 02ครับครับผมเด็กน้อยสองคนเนาะครับเนาะ
เออ เออ
ครับ
มันให้พอลางๆเลย
เด็กน้อยสองคน
คือว่าบ่ทัน มั่นใจอิหยังดอกเพราะว่า จิตใจก็มันเที่ยงปานใดนะมันวุ่นวายนำครอบครัวอยู่
อืมครับครับ โอ้ครอบครัวบ่ค่อยอันนั้นเนาะครับเนาะเอาบ่เป็นหยังครับ
เออเออ เออ
คันถ้าแม่นฝันแนวนี้ก็เด็กน้อยนี่ก็สิเป็นน้ำหนึ่ง
เออ เออ
หรือว่า21ก็ได้สองคนครับ
เออ
หรือว่า120คันถ้ามักสามตัว
นั่นล่ะ เออเราแปลเอาจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับเราก็ตัดเลน01 02
เออ
สามตัวก็120
เออ
เนาะครับเนาะคุณพ่อ
เออเออ
ครับแต่เจ้าที่เพิ่นบ่ทันได้มาบอกครับ
นี่ล่ะ
FC ขอโทษขออภัยเพิ่นมากินน้ำแดงจนเบิดติบ่ครับ
เออ เบิดตัวอยากจะฟังว่า
ครับ อันนี้มันบ่แม่นแดดเด้อครับ FC
มันบ่แม่นมันเบิดญ้อนแดดเด้
ครับนี่มันเบิดญ้อน
เงือดอยู่หยังว่า
เพราะว่าเพิ่นเฝ้าอยู่นี่ตลอดว่าซั่น
อันตัวนี้ก็ อันหลอดก็ยังสุบคาคือเก่าอยู่
แม่นๆๆโอ้ยสั่งอัศจรรย์นี่ล่ะครับท่านผู้ชม
ฮะ
แนวทางครับ FC คันถ้ามัก120ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับพ่อเคนเนาะครับเนาะ
อา เออลองๆเบิ่ง
ครับทีมงานไผสิถามหยังอีกสาวหนิงทองมีสามดาวบ่าวทองพูนครับผม
เออ
บ่มีหยังดอกค่ะ
บ่มีแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อเคนครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณ
เออๆ
ครับสวัสดีคร
ค่ะ คุณพ่อเคั
เออ
บ
นขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
นี่นะคะธรรมชม เลขของคุณพ่อเคนค่ะธรรมชม120 01หรือ02ค่ะธรรมชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเคนเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อยื้อพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะธรรมชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะเราชมมาของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนยางพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ